นี่เลยมีปูมีกุ้ง
นี่ดี ลงแล้ว
มีหอยนะคะ
อ๋อ
ปาดเบิ่งในจุกจุกตำเหลาทะเล120ยั่วยั่ว ร้านส้มตำสายคอนเทนต์
เออ ค่ะ
ตำบักหุ่งพิเศษถุงใหญ่
แม่ ตอบโจทย์ให้กันครีเอเตอร์หลายๆท่าน
แมนบอ
บางคนก็ด่าใช่ไหมโอ้ยรักโลกร้อนโลกแร้นแล้วบัดนี้
ดาวา โอ้ย
มันบ่ได้ใส่ทุกถุง
เนาะ
ใส่ทุกถุงเขาก็ถูกเลยเนาะ
เออแมนความใหญ่แต่ถุงแมนบอ
ไม่บอเครื่องมันกระลายอยู่
เครื่องกะหลายแมนบอ
จ้า
ปลาแดกหอมปลาแดกต้มเนาะค่ะเนี่ย
แต่ต้มเองค่ะ
ปลาร้าต้มเองนะคะนัวนัวหอมหอมมีดิบด้วยนะคะใครที่กินปลาแดกตอน
ต้มเองกับมือเลยนะคะ นี่
ปลาขับของ
ปลากระพง
นงนง
ของแท้เลยนะเดี๋ยวนี้ฮะอยากเปิดทุกวันแล้ว
เปิดทุกวันไหม เปิดทุกวันตั้งแต่
ตั้งแต่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีบอตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมง
ตั้งแต่9 โมงถึง3 ทุ่ม
ปาดร้านตำบักหุ่งเปิดแต่9 โมงฮอด3 ทุ่มที่อยู่เส้นถนนไอที่อยู่คันเป็นคนสกลนครจะรู้แถวแถวโรงแรมสกลแกน
ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว
ปักหมุดไว้เรียบร้อยจับ GPS มาได้เลยร้านส้มตำเดียวดายคันเกิดเขาอยากนั่งกินอยู่ร้านบ่มี
ร้านส้มตำเดียวดาย เออ ผมมี
<laughs> บ่มี <laughs> บ่มีเด้อตำบักหุ่งเริ่มต้น40 บาทตำลาว แล้วก็มีข้าวนอกข้าวเหนียวหน้าร้านมีอีหยังแหน่วะติมีส้มผัก แคบหมู อุ้ยมีอันนี้ด้วยแมงซ่อน
เป็นซีเบิร์ด
ทอดหัวกุ้งก็มี
นี่อันปิ้งส้มหมู
ไข่เคยปิ้งส้มหมูแล้วก็ กากหมู ปาดกากหมูกันบักไงบักเต
นี่ก็มีหัวกุ้งทอดเหลือถุงเดียว
สองถุงนี่เดี๋ยวนี้มันนอนอยู่อันนึง
สองบอก ถามว่าถุงใหญ่ทำทำไมผู้ใดเห็นถุงใหญ่แล้วบ่ยิ้มเลยเนาะเขาก็ยิ้มเบิดแล้วเขาก็ตอบโจทย์คอนเทนต์ไง
เนาะ แมน คอนเทนต์เนาะ
คือมือนี้ผู้ใดก็หาเงินนำคอนเทนต์เนาะนี่ดี
นี่เลยมีปูมีกุ้ง
ลงแล้ว
มีหอยนะคะ ปาดเบิ่งในจุกจุก120เด้อพี่น้องเด้อ สูตรพิเศษนะคะ ยวกค่ะบัดนี้ อันนี้เป็นตำเหลาทะเลนะคะ ทุกคนที่เราสั่ง
เราทะเลค่ะ
120 บาท ก็สิได้แบบ
ที่จริงใส่กับขนมจีนนี่สิแซ่บ
เส้น จุกๆแบบนี้เลย
เดี๋ยวใส่กับโพดก่อนค่ะ
ใส่ข้าวโพดนะจ๊ะทีนี้นี่ละนี่
ยามมันมีน่ะใส่ได้นะแต่ถ้าเมื่อใดเขาบอกมาส่งก็ต้องถามตื่นเลย
น่ะ โอ้ ก็บ่ต้องถามหาเลยว่ามีบ่เนาะ
เออ เออ
ป้าใส่บักข้าวโพดสองหน่วยพุ่นบัดนี้ คักแน่แซ่ใบ คุณนะ
ร้อย
เรียบร้อยไม่เอาแกนนะคะ
เอา
ไม่ต้องแถมจ้า
ไม่เอาแกนเนาะ เดี๋ยวอยากได้แกนพอนี่ก็จุกเลยจ้า
นี่เลยป๊าด เอ๊ะจังใดสิกินเหลืออันนี้ คุณน่ะ ป๊าด ล้นไม่ค่ะล้นล้นล้น ล้นจาน
รุ่นดีอ้าว
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วตำเหลาทะเล120 ไปบะนี่
เราเลย
แล้วก็มีข้าวปุ้นด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณ ตื่นขอบคุณตื่น
ไปเลย เธอดูกุ้งดิ มาชิมเลยเนาะอยากกินนะ
ทะเลเนี่ย
ปลาแดกเรานัวนัวหอมหอม
แปลกลา
อันนี้ปู
เป็นน้ำปลาแดก
ยั่วๆ ปูม้าก็ดี ทุกคนดู ทุกคนไม่มีที่นั่งนะ อันนี้คืออยากถ่ายคลิปก็เลย แล้วก็อยากซิมอยู่ร้านก็เลยขอเพิ่นว่า ขอนั่งกินอยู่ร้านแน่น่ะนะ ได้เยอะมากเลย เต็มจานน้ำปลาแดกก็คือหอม แล้วก็นัวเลย อันนี้ลาบ เบิ่งน้ำปลาแดก ข้นๆ กินกับข้าวปุ้นค่ะ น้ำมันนัวนัวเลยเธอ น้ำปลาร้านัวมาก ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องเพราะว่ากินคนเดียว
มีแต่กลับบ้านอย่างเดียว
ใครอยากกินตามมากินได้เลยพี่น้อง ตำบักหุ่งเดียวดาย เดี๋ยวหนูออมปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์รับรองว่าแซ่บนัวแน่นอนปลาแดกหนงปลาแดกตึงโอ๊ย